สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคนรวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำแอปงานออนไลน์มาใหม่นะคะมาแนะนำกับสมาชิกทุกคนนะส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของแอปนี้เป็นอย่างไรตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะและก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะส่วนวิธีการสมัครของแอปนี้นะคะ ก็มีวิธีดังนี้นะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะ ช่องแรกนะคะ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา โดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะ ส่วนสองช่องนี้นะคะ เป็นรหัสผ่านนะคะ แอดขอแนะนำให้ใส่หกตัวขึ้นไปนะคะ จากนั้นให้กดรับรหัส โอ ที พี ตรงนั้นนี้นะคะ เมื่อได้รหัส โอ ที พี แล้วก็นำมาใส่ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นรหัสเชิญของแอดเองนะคะ หลังจากที่กรอกข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็กดลงทะเบียนได้เลยนะคะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้แอดเล่นผ่านเบราว์เซอร์นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะโหลดแอปนะคะ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับแอปนี้นะคะ สามารถเล่นผ่านเบราว์เซอร์แล้วก็ผ่านแอปนะคะ ถ้าใครสมัครถนัดนะคะ เล่นแบบไหนก็สามารถที่จะดาวน์โหลดหรือเล่นผ่านโครมได้เลยนะคะสำหรับแอปนี้นะคะ ลงทุนขั้นต่ำ ห้าพัน บาทนะคะหลังจากที่เราสมัครเข้ามาแล้วนะ ก็ให้กดไปที่ของฉันนะคะ จากนั้นให้เราไปตั้งค่าบัญชีธนาคารของเรานะคะ ก็คือการผูกมัดตรงนี้นั่นเองนะ ช่องนี้นะคะ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ส่วนช่องนี้ก็คือให้เราเลือกธนาคารนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเลขบัญชีของเรานะคะ หลังจากใส่ข้อมูลครบถ้วนหมดแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตตั้งค่าเลขบัญชีธนาคารก่อนนะคะ หลังจากตั้งค่าบัญชีธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปจัดการการเติมเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ การเติมเงินนะคะสำหรับแอปนี้นะคะ ห้าพัน บาทนะ ตรงนี้จะเป็น วิธีการสแกนนะคะ การสแกนนี้จะทำให้เราแบบว่า เงินเงินจะเข้าทันทีนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแนบสลิปนะคะ หรือว่า รอรอเวลาเพื่อว่าเงินที่จะเข้าระบบอ่ะ คือมันนานนะคะ ก็คือใช้วิธีการสแกน คิว อาร์ Code นี้จะเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกที่สุดนะคะ จากนั้นเราก็ จัดการการเติมเงินได้เลยนะคะ จากนั้นมันก็จะเด้งนะคะ เด้งยอดเงินขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปที่แอปธนาคารของเรานะคะ จากนั้นไปที่ สแกนเพื่อจ่ายเงินนะคะ จากนั้นเราก็มาสแกนตรงนี้นะคะ ส่วนยอดเงินนะคะ เราจะเติม ห้าพัน แต่เราต้องจ่ายจำนวนนี้นะคะ ตามที่เขาขึ้นมาให้นะคะ ยอดเงินขึ้นมาเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะคะ เพื่อที่ว่าเงินจะเข้าทันที อย่าจ่าย ห้าพัน นะคะ เพราะว่า ระบบของเขาอ่านเป็นอัตโนมัตินะคะ เราต้องจ่ายตามยอดนี้เท่านั้นนะคะ ตามยอดที่มันเด้งขึ้นมาให้นะคะ เงินถึงจะเข้าทันทีนะ ระยะเวลาในการที่เรามีเวลาในการโอนเงินนะคะสำหรับการเติมเงินนะคะ ก็อยู่ที่ เก้า นาทีกว่านะ ก็คือพยายามทำให้อยู่ในเวลานี้นะคะ หลังจากที่เราสแกนเงินเข้าไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบในระบบได้เลยนะคะ หลังจากที่เงินเข้าแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะทำงานได้เลยนะคะ สำหรับแอปนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับการโปรโมทโฆษณานั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอดจะ ลองทำให้ดูนะคะ วิธีการทำงานนะ ก็กดไปที่ห้องโฆษณานี้นะคะ วิธีการทำงานนะ จากนั้นกดที่เริ่มทันทีนะคะ ตรงนี้นะ วี ไอ พี หนึ่ง ห้าพัน บาทนะคะ จะมีค่าตอบแทนอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ วงเงินในการถอนต่อวันก็คือ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ สามารถทำงาน คลิกโฆษณาได้ สามสิบ ครั้งนะ ค่าคอมมิชชั่นจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มทำงานกันเลยนะคะ กดคำว่าเริ่มทันทีนะคะ จากนั้นก็จะเด้งหน้าขึ้นมาแบบนี้นะ ให้เรากดคำว่าให้เสร็จนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดตรงนี้นะ คลิกเพื่อเริ่มกระจายโฆษณานะคะ คลิก จากนั้นเราก็รอนะคะ รอจน ตรงนี้นะคะ มันขึ้นเต็มนะ ห้ามกดออกไปหน้าไหนนะคะ รอจนกว่ามันเปอร์เซ็นต์มันจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า เห็นไหมคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดไปเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ สามสิบ ครั้งนะ สำหรับแอปนี้ก็คือเป็นการกระจายโฆษณาให้เขานั่นเองนะคะ โดยเราจะได้ค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นในการดูนะคะ สำหรับ วี ไอ พี หนึ่ง นี้ก็ลงทุนจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ จะได้วันละ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ สำหรับแอปนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะ มีโปรโมชั่นก็คือถ้าเราเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าเราเชิญเพื่อน สิบ คนนะคะ แล้วก็เติม วี ไอ พี หนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็นเงินรางวัลอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ตามที่แอดมินได้แจ้งเนาะ ถ้าเชิญเพื่อน ยี่สิบ คนนะคะ มาสมัครเป็น วี ไอ พี หนึ่งนะคะ เราก็จะได้รางวัลเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่ถ้าเชิญนะคะ เชิญเพื่อนนะ สิบ คนมาสมัครเป็น วี ไอ พี สอง นะคะ ก็คือลงทุน สองหมื่น บาทนั่นเองเนาะ เราก็จะได้ค่าตอบแทนอยู่ที่ สองหมื่น บาทเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเราชวนเพื่อนนะ ยี่สิบ คนมาสมัครเป็น วี ไอ พี สอง นะคะ ยี่สิบ คนมาสมัครเป็น วี ไอ พี สอง เราก็จะได้รับเงินรางวัล สี่หมื่น บาทนะคะ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สำหรับแอปนี้นะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาแล้วก็ศึกษารายละเอียดในส่วนต่างๆ รวมถึงรายได้นะคะ ในแต่ละ วี ไอ พี เนาะ ก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาดูรายละเอียดได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ สำหรับที่ชอบของฟรีเนาะ ก็สามารถที่จะ สมัครเข้ามาแล้วก็มาดูรายละเอียดของเว็บว่ามันน่าสนใจไหมก็ได้เนาะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเงินลงทุนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของฟังก์ชันต่างๆของแอปเขาได้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ สามสิบ ครั้งนะ ถ้าเรานะคะทำครบ สามสิบ ครั้งแล้วนะ เราก็สามารถที่จะกดถอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดลองก่อนนะคะ อ่า ถอน รายละเอียดก็ตามนี้นะคะ แต่แอดมีวิธีนะคะสำหรับคนที่ถอนเงินไม่อยากจะเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มีข้อยกเว้นอยู่นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปทำนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากจะเสียค่า ธรรมเนียมในการถอนเนาะ เดี๋ยวแอดจะพาทำนะคะ โอเคนะคะ แอดก็ กดครบ สามสิบ ครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะ พาไปถอนเงินนะคะ ลองถอนเงินนะ ก่อนอื่นวิธีการถอนก็คือ เราต้อง กดไปตรงนี้นะคะ จากนั้นก็กดไปที่เชิญเพื่อนนะ จากนั้นก็กดตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการลดค่าธรรมเนียมนะคะ อ่า จากนั้นให้แคปภาพนี้นะ ให้แคปภาพนี้นะคะ จากนั้นก็ คัดลอกเนาะ คัดลอกตรงนี้ไปนะคะ จากนั้นไปที่ Facebook ของเรานะคะ จากนั้นก็ ตั้งเป็นสาธารณะนะ แล้วก็ใส่ข้อความเข้าไปนะคะ สอนคุณใช้โทรศัพท์นะคะ มือถือทุกวันเพียงใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาที ก็สามารถสร้างรายได้นะคะ สอง เอ่อ ห้าร้อย บาทนะคะ จากนั้นก็ไปคัดลอกลิงก์นะคะ อ่า คัดลอกลิงก์ของเรานะ แล้วก็ ใส่ภาพเมื่อกี้เนาะ ใส่ภาพเมื่อกี้นะคะ ที่เราแคปไว้นะคะ แบบนี้นะ จากนั้นก็โพสต์ไปเลยนะคะ โพสต์สาธารณะนะ หลังจากที่โพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ คัดลอกลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะ ไป ใส่ตรงนี้นะ ขอเงินใส่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เพื่อให้ทางเว็บเขาได้ตรวจสอบนะคะ จากนั้นเราก็กดถอนได้เลยนะคะ ใส่รหัสชำระเงินนะคะ เขาจะให้เราตั้งค่านะคะ ตั้งค่ารหัสชำระเงินเนาะ เราก็ตั้งค่าไปนะคะ โดยการใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะ แล้วก็ตั้งรหัสชำระเงินนะคะ จากนั้นก็กดรับรหัสแล้วก็ตั้งค่านะคะ เดี๋ยวแอดขอตั้งค่านะคะ แอดขอตั้งค่าก่อนนะคะ หลังจากที่เราได้รหัสมาแล้วนะคะ เราก็กดตั้งค่าได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ การตั้งค่ารหัสชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค งั้นเราก็ไปที่ถอนเงินได้เลยนะคะ กดถอนเงิน จากนั้นเขาจะให้เราใส่รหัสนะคะ รหัสถอนเงินที่เราตั้งเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวขอตั้งก่อนนะคะ เงินไปแล้วนะคะ แอดใส่รหัสถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอจะให้เรายืนยันการถอน แอดถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูนะคะว่าการถอนเงินของแอดนะกำลังประมวลผลนะ มาดูว่าเงินจะเข้าเร็ว เราเอ่อเงินจะเข้าเร็วไหมนะคะ เดี๋ยวเงินเข้าเร็วยังไงเดี๋ยวแอดจะปักหมุดนะคะ ปักหมุดประกาศไว้ให้สมาชิกทุกคนได้รู้นะคะ ว่าใช้เวลาในการถอนนะคะ กี่ชั่วโมงนะ กี่ชั่วโมงกี่นาทีนะคะสำหรับการทำงานของแอปนี้ก็ถือว่าไม่ยุ่งยากเลยนะคะ อันนี้แอดก็ยังเหลือยอดเงินอยู่นะคะ เขาแบบว่า วี ไอ พี หนึ่งนี้จำกัดการถอนอยู่ที่ห้าร้อยบาทนั่นเองเนาะ สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มจำนวนการถอนก็สามารถที่จะอัพ วี ไอ พี สอง วี ไอ พี สาม ได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรายได้นะคะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรายได้นะคะ แต่ละ วี ไอ พี เนาะ สำหรับ วี ไอ พี หนึ่งนี้นะคะ เขาจำกัดการถอนอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ วี ไอ พี สอง ก็คือ สองพัน บาทนะคะ วี ไอ พี สาม ก็คือ ห้าพัน บาทเนาะ วี ไอ พี สี่ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ วี ไอ พี ห้า ก็คือ สองหมื่น นะ วี ไอ พี หก ก็คือ ห้าหมื่น นะคะ ส่วนรายได้ต่อวันนะคะ ก็แต่ละ วี ไอ พี ก็ตามนี้เลยนะคะ วี ไอ พี หนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ รายได้แต่ละวันเนาะ ก็เรทตามนี้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่สนใจอยากจะลองทำแอปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่ ต้องการที่อยากจะทำงานก็ก็คือเติมเงินเข้ามาทำงานนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความสมัครใจของสมาชิกแต่ละคนนะคะว่า พร้อมไหมนะคะ ถ้าใครไม่พร้อมก็อาจจะสมัครเข้ามาแล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดในส่วนต่างๆของแอปนี้ก็ได้นะคะ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะ ถ้าสนใจแล้วก็มีเงินทุนค่อยเติมเข้ามาทำงานนะคะ ถ้าสมาชิกท่านไหนที่ ไม่ชอบหรือว่าชอบสายฟรีก็สามารถที่จะผ่านไปได้นะคะ แอดก็ไม่ได้บังคับที่ว่าจะมาทำตามแอดนะคะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ โอเคค่ะ แอดขอแนะนำว่าถ้าใครจะทำแอปนี้นะคะ ก็ขอให้ดูคลิปให้จบนะคะ ค่อยมาถามเนาะ ถามแต่คำถามที่หลักๆที่ไม่เข้าใจจริงๆนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ